ยอดเร็บ้าครับสองยอดนี่ไม่เห็นไหมวยชุดไปอยู่ไปเน่าไปยัะไงไหมไปยังไง พี่ยาแย่เลยเกมิเกนเอะเกนเท่าไรทำแดดหน้าทำไรขายดีขายดีหน้าไหนขายน้ำร้อยเป็นพันขวดร้อยเป็นล้านขวร้อยไถึงถึงถมีน้ำสดปะเนี่ยาไดหไหมมาขายได้นหมร้อยรวย่ายดนะหลาดหน่เดียวพอเข้าเอาใหม่สิพีเข้าไม่ใช่่างนี้ อ่ามได้ไถ่ายถ่าถ่ายถด้กได้่ถ่ายถ่ายถ่ายรมได้ไหมอ่ะถ่ายได้ถ่ายรมได้ไถ่ายรูยได้ไหขอบคุณนะกล้องข่ยตาอายุสุดแล้ขอบคุณะถ่ายดี่เก็บเขาเนี้ย เก็บไม่อยากเก็บไปเลยมาโดกมาไม่โบกเราอุ้ยลูกไหนอุ้ยไปวะทาแหมหล่นยังไแตงโมลูกนี้เนีแกแหมไม่รักดีไหนไปไปไหนอะไรกะ ủa con ăn พวกอ้นี่มีการผัหวานนี่นั่นเสร็จแล้วพี่จอหูไม่ทำให้เลยหรอจะรีบไปมันจะนักแขกรล้แล้วหมือแล้วหมืแล้วคิดใจสงฟาตาชุดเฮ้ยระวังนะเ้

เดี๋ย้ผมก็เข้าไปตักในห้องไงอันนี้อาจารย์อันนี้คืออันนี้คืออาจารย์นันที่ว่าสอนพิยาเป็นเลียนอะไรขอหยนะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่กับล <|pa|> ูกหลานไปนานๆนะขอ้ยอยู<_<__่กับพวกเราไปนานๆเลยนะ